จากการที่ประชุมติดตามสถานการณ์น้ำกับทางท่านรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ในเรื่องของการติดตามสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำยมนะครับ ท่านก็ได้มีการมอบนโยบายนะครับ ในเรื่องของการที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เร่งในเรื่องของการระบายน้ำในลุ่มน้ำยมนี้ออกไปให้เร็วที่สุด เนื่องจากมีการประเมินสถานการณ์ในเดือนกันยายนนะครับ ที่มีโอกาสในเรื่องของการที่จะมีปริมาณฝน จำนวนมากลงมาในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ และก็เป็นในพื้นที่ซ้ำเดิมๆในลุ่มน้ำยมก็มีโอกาสที่จะมีปริมาณน้ำที่จะเข้ามามากอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ดังนั้นในส่วนของการระบายเร่งการระบายออกไปตรงนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อที่จะทำให้ในตัวลุ่มน้ำยมจะได้มีศักยภาพในเรื่องของการที่จะรองรับปริมาณน้ำที่จะเข้ามาจำนวนมากในส่วนนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งท่านก็มอบนโยบายให้ในเรื่องของการที่จะไปดูในเรื่องของคันนะครับ หรือพนังกั้นน้ำนะครับ ที่เกิดการชำรุดตรงนี้เนี่ยหลังจากที่น้ำลดระดับลงแล้วก็จะต้องไปเร่งในเรื่องของการที่จะ ดำเนินการซ่อมแซมให้กลับสู่สภาพเดิม เพื่อที่จะ รองรับในเรื่องของปริมาณน้ำที่จะเข้ามาจำนวนมากในส่วนนี้นะครับ และในวันนี้นะครับก็เลยทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ได้ร่วมกันลงพื้นที่นะครับ ในส่วนของ คลองยมสายเก่านะครับ โดยการที่ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทางการระบายน้ำในลุ่มน้ำยมก็จะมีการระบายน้ำมาทางคลองยมน่าน และก็ยมสายเก่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยลงมาติดตามดูนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ในเรื่องของการระบายของในพื้นที่นี้ได้ดีอยู่นะครับ แต่ก็ได้มีการพูดคุยนะครับ ว่าจะต้องมีการที่จะปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประตูระบายน้ำในบางส่วนนะครับ ที่จะเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการระบายได้ดีขึ้นนะครับ ตลอดจนในส่วนของการที่จะ พิจารณาในเรื่องของพื้นที่ที่จะเป็นทุ่งรับน้ำเพิ่มเติมมากขึ้นในส่วนนี้ ซึ่งก็อยู่ในแผนที่ทางรัฐบาลนะครับ จะดำเนินการในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการทำงานในส่วนนี้อยู่แล้ว ก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับว่าในส่วนไหนนะครับที่มีความจำเป็นสำคัญนะครับ ที่จะนำไปบรรจุอยู่ในแผน 3 ปีของรัฐบาลที่จะดำเนินการในส่วนนี้ ก็ได้มีการพูดคุยกับในพื้นที่ แล้วก็ในพื้นที่ก็จะเร่งนำเสนอโครงการเหล่านั้นบรรจุไว้ในแผน 3 ปี ซึ่งทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เป็นเจ้าภาพในเรื่องของการที่จะดำเนินการในเรื่องของแผน 3 ปี เพื่อเสนอรัฐบาลให้ เห็นชอบอนุมัติ และก็ดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำยม และก็พื้นที่ลุ่มน้ำอื่นๆด้วยครับ